เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
9:04 น.ธนกรจับมือภาคเอกชนมอบหน้ากากอนามัยนับหมื่นชิ้นให้ประชาชนอาจจตุรนต์ดีแต่พูดแขวะหัดลงมือทำบ้าง 9:16 น.รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์วีรศักดิ์เร่งโชห่วยควรเร่งปรับตัวรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปขณะคนละครึ่งเพิ่มยอดขาย 9:37 น.ขอนแก่นหนาวมากอุณหภูมิลดฮวบแตะระดับ9องศาผู้ว่าสั่งทุกหน่วยงานช่วยเหลือเป็นการด่วน ล่าสุด 9:48 น.กระทรวงพาณิชย์รายงานราคาสินค้าวันนี้ส่วนใหญ่ทรงตัวมีเพียงไข่ไก่ที่ราคาเพิ่มขึ้นเบอร์2ฟองละ 3.40 บาทถึง 3.50 บาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup